กรมทรัพยากรธรณีพูดถึงเรื่องของ เอ่อ พื้นที่เสี่ยงดินถล่มแล้วก็น้ำป่าไหลหลากเนื่องจากอิทธิพลจากพายุโนรูนะฮะวันนี้ทางด้านของนายสุวิทย์
อืม
โค้สุวรรณผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่ปรึกษาการบริหารจัดการทรัพยากรธรณีกรมทรัพยากรธรณีได้พูดถึงว่า ทางกรมทรัพยากรธรณีนะครับ ศูนย์ปฏิบัติการธรณีพิบัติภัยติดตามสภาพอากาศอิทธิพลจากพายุโนรูมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรทางทิศตะวันออกของอำเภอเขมราฐที่อุบลราชธานี
ครับ อืม
มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญ แล้วก็จังหวัดอุบลราชธานีในคืนนี้นะครับ แล้วก็จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเพรสชัน ทางศูนย์ปฏิบัติการธรณีภัยพิบัติได้ติดตามสถานสภาพอากาศแล้วก็เฝ้าระวังสถานการณ์ดินถล่มนะครับ พบว่าพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากดินถล่มส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นที่ราบเชิงเขา
อืม ใช่ครับ
แล้วก็ชุมชนที่ตั้งอยู่ริมฝั่งทางน้ำอ่า
ที่มีน้ำป่าไหลหลากใช่ไหมครับ?
ตามร่องเขา
อืม
นะฮะที่มวลดินเคลื่อนที่ผ่าน โดยจากการคาดการณ์เนี่ยเนื่องจากอิทธิพลพายุของโนรูเนี่ยพบว่ามีพื้นที่เสี่ยงดินถล่มแล้วก็น้ำป่าไหลหลากทั้งหมด สี่สิบสาม จังหวัด
อืมนะครับ
ในช่วงระหว่างวันนี้เลยนะครับ ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้
ใช่ครับ
ฮะ
ตอนนี้ก็ภาพก็ขึ้นอยู่แล้วนะครับ สำหรับ สี่สิบสาม จังหวัด
ครับ
นะ เสี่ยงน้ำหลากดินถล่มนะก็ดูได้จากนี่เลยนะครับ
ครับ
ขึ้นมาแล้วเรียบร้อย
อ่ะสักหน่อยก็แล้วกันเผื่อหลายๆท่านที่ฟังทางวิทยุนะฮะพื้นที่
ครับ อืม
เอ่อ ระวังธรณีพิบัติดินถล่ม สี่สิบสาม จังหวัดเนี่ย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีอุบลราชธานี
ครับ
ศรีสะเกษ นครราชสีมา ชัยภูมิ เลยหนองคาย
อืม
อุดรธานี หนองบัวลำพู ขอนแก่น
ครับผม
ส่วนภาคเหนือก็จะมีจังหวัดตากนะฮะ
อืม
แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน พะเยา แพร่ ลำปาง ลำพูน อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ อุทัยธานี แล้วก็นครสวรรค์
ครับ
ตะวันออกก็ชลบุรีฉะเชิงเทรา
อะฮะ
ระยอง ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี ภาคกลางเอ่อ
อืม
ตราดด้วยนะฮะ
อืม
ภาคกลางก็มีกาญจนบุรี ราชบุรี สระแก้ว ลพบุรี นครนายก ส่วนภาคใต้ก็ระนอง พังงา แล้วก็ชุมพร
ครับ
ที่จะมีโอกาสอย่างที่เรียนให้ทราบไปเมื่อสักครู่นี้
อืม นะครับ
นะครับ ไหนๆก็นิดนึงก็แล้วกันนะฮะมาถึงตรงนี้แล้วขอพูดถึง
ได้ครับ